สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
น้องผึ้ง บึงสามพันก่อนหน้านี้เพิ่งปล่อยซิงเกิลที่ร้องคู่กับสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาไป ล่าสุดแววว่าเตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ของตัวเองออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว จะเป็นเพลงแบบไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ซิงเกิลเดี่ยวตอนนี้ก็กำลังใส่เสียงอยู่ค่ะ ก็อีกไม่นานก็ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้ค่ะ ชื่อเพลงลมหายใจของฉันคือเธอนะคะ จะเป็นผลงานเพลงช้าๆ เนื้อหาก็เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าดนตรีหรือว่าการร้องอาจจะปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันเข้ากับยุคปัจจุบันนี้ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะทำนองก็ออกอีสานนะคะ แต่ว่าเนื้อร้องเป็นของภาคกลางหมดเลย อีกไม่นานเกินรอค่ะ ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตามทุกๆผลงานเพลงของผึ้งที่ช่อง YouTube น้องผึ้ง บึงสามพันค่ะ
ไปค่ะ ไปกด subscribe ช่องน้องผึ้ง บึงสามพันรอได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย